นี่คือ หลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดของญาท่านตู ญาท่านตูญาท่านตูเป็นใคร ในหนังสือนี้ก็จะบอกไว้ว่า ญาท่านตูเป็น นี่ครับ ญาท่านตู ธัมมสาโรวัดสุขาวาสอุบลราชธานีซึ่ง วัตถุมงคลของญาท่านตูเนี่ยนะถูกคนขายพระในอดีตเนี่ยจับยัดเป็นหลวงพ่อดำวัดกุดีทองไปเสียหมด และวันนี้เนี่ยความเป็นจริงมันก็ได้ปรากฏขึ้นเมื่ออาจารย์โอ๊ตได้นำประวัติและได้นำวัตถุมงคลของญาท่านตูเนี่ย มาเผยแพร่ทำให้เราเนี่ยได้รับรู้นี่ครับนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของ ญาท่านตูนะครับ โอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ย มีอะไรมีใครบ้างอ่ะ มี เขามีเหรียญแจกด้วยนะเป็นเหรียญพระอุปคุต ด้านหลังเนี่ยนี่คือเหรียญแจกที่มาจากหนังสือเล่มนี้ แล้ว อะไรแล้ว มีเรื่องของ ยาคูขี้หอม สำเร็จลุนพระครูวิโรจน์รัตโนบลวัดทุ่งศรีเมืองแล้วก็ยาท่านกรรมฐานแพลงนะ หลวงปู่ศรีทันหลวงปู่ศรีทันเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างองค์มหาพรหม แล้วก็อาจารย์ปฐมอาจสาคร ที่ทำพระให้หลวงปู่ทิมเมื่อปี 2503 เนี่ยก็ได้ผงของอาจารย์ศรีทันเนี่ยมาหลวงพ่อพิบูลญาท่านตูหลวงปู่ชาลีหลวงพ่อคำดีหลวงปู่จันทร์เนี่ยประวัติเกจิคณาจารย์ซึ่ง อย่างน้อยนะมันก็เป็นความรู้การศึกษาพระเครื่องเนี่ยมันต้องมีความรู้ครับ คือคุณอย่าเอาแต่ไปถามเขาว่าพระนี่แท้ไหมแท้ไหมใช่ไหม เนื่องจากว่าเวลาเราดูพระเครื่องสันขวานใช่ไหมครับเราก็แคปรูปเอาไว้เก็บไว้เก็บไว้พอเวลาวันไหนเราได้พระมาเนี่ย นี่แหละใช่ไหมเราก็จะรู้แล้วว่าค่านิยมที่เขาเล่นหากันอ่ะมันเท่าไหร่ยังไงใช่ไหมแล้วเราก็เอาไว้ใช้